ข้าให้เจ้าค่อยๆทันล่ะ
และค่อยๆกินก็ได้
อืมเจ้านี่
เราเรานำมาให้เยอะ ท่านพี่เปิดน้ำให้นางเถิด นางน่าจักหิวโหย แลนางกินเหมือนนางอดข้าวมาหลายวันเลย น่าสงสารยิ่งนัก แลเจ้านอนอยู่ตรงนู้นรึ
เดี๋ยวมันอินคอเอา
แลค่อยๆกิน
ข้าคิดว่าหนังวันนี้คงหิวน่าดูเลย
ใช่เจ้าค่ะ
เจ้าอิ่มหรือไม่
ข้ากลัวพ่อแม่ข้าจะมาเจอ
หึพ่อแม่เจ้าเป็นใครกัน
น้องก็ไม่รู้เจ้าค่ะท่านพี่
อืมน่าแปลกน่าแปลก
แต่นางบอกว่านางกลัว กลัวพ่อแม่นางจักมาตามเจอ